สวัสดีครับผม นี่เนาะครับผม มาขุดดินครับผม นี่ครับ มาพบกับ คุณปูรุ่นรุ่นสามครับผม พี ซี ร้อยยี่สิบครับผม นี่ครับผมเป็นเครื่อง โอ้ เครื่องน่าจะเป็นเครื่องซีสูบนะครับผม เครื่องซีสูบเดี๋ยวพี่อุ้ย โอ้โอ้เดี๋ยวพี่น้องให้เบิ้งให้เบิ้งเครื่องก่อนครับผม เครื่องซีเครื่องซีสูบครับผมเป็นเครื่อง อีซูซุบ่ เราเปลี่ยนใส่เครื่องอีซูซุบ่ ครับผมอีซูซุนะครับผม เดี๋ยวผมสิลงเลยแหละครับพี่น้อง อุ๊บนี่ครับ พี ซี พี ซี ร้อยยี่สิบ ตัวนั้นแหละข้างๆอ่ะ มันจะมีกุญแจหมุนหมุนกุญแจอันนั้นอยู่ข้างๆอ่ะ
มาดูเบาะ โอ้เลย
นี่ครับ อันนี้เป็น พี ซี ร้อยยี่สิบนะครับผม รุ่นสามนะครับผมคุณปูนะครับผม เป็นคุณปู พี ซี นะครับผม
กันนะโดนด้วย
นี่ครับผม
นี่อ่ะ
เนี่ยเรียกกบพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม ชบกับคุณปูนะครับผม อันนี้ขึ้นเองครับเองครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย เครื่องบอแรงครับอันนี้เป็นเครื่องอีใส่เครื่องอีซูซุแล้วนะครับผม ใส่เครื่องอีซูซุอัน เป็นเครื่องซีสูบนะครับผมตัวนี้ครับ นะครับ โอ้โหพี่น้องครับ คุณปูอีนี้ครับวันนี้เจอคุณปูมาเต็มเลยครับ <laughs> Control ที่ชิมแล้วเหรอ control กับ คูปูคูปูคือกันครับผม ทุกอย่างคุณปูหมดแล้วครับ <laughs> โอ้พี่น้องครับ พี ซี ร้อยยี่สิบนะครับผม ของโคมัตสุนะครับผม สุดยอดนะครับผม นี่ครับ <laughs> ชิน มันจอยเกมนั่นน่ะ control ขับรถเนี่ย <laughs> ก็ น่าจะ อะไรนะครับผม อันนู้นก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม นี่ครับ แต่ทุกตัวดัดแปลงมาหมดแล้วครับผมเนาะตามสภาพแล้วครับผม ตามสภาพคุณปูแล้วครับผมคุณปูรุ่นสาม ครับผม บุงกีใหญ่อยู่ครับผม ก็ประมาณ อันประมาณอัน สามสี่บุงกีก็สิเต็มแล้วครับผมแต่ ปั๊มเฮ็ดงานอาทิซ่านิดนึงนะครับผม เพราะว่า เครื่องก็ อันนั้นแหละครับผม ปั๊มว่างานชู้ป่ะชิน ปั๊มไม่ชู้ ปั๊มมันช้านะครับผมปั๊มมันซ่าครับพี่น้องครับผม นี่เห็นปะ แต่ก็ถือว่ายังโออยู่นะครับผม แต่คุณปูก็ยังทนได้ครับผม <laughs> นี่ เห็นปะ คุณปูครับ <laughs> โอ้ยเครื่องพี่น้องเอ้ย คุณปูสมชื่อครับ นี่ครับมาเบิ้งครับผม เห็นปะ เฮ้ยพี่น้อง เห็นปะ คอนโทรลนี่ก็อาซี ไปหมดแล้วล่ะครับ อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้ง ทั้งหกล้อแล้วก็ รถแม็คโครนะครับผม ผู้ใดมีงานก็จ้างได้นะครับ อืมครับ อาจจะการเฮ็ดงานอาจจะช้านิดนึงครับพี่น้องครับผมเพราะว่า ปั๊มยังรู้แล้วก็คือปั๊มอาซีบอ ปั๊มเฮ็ดงานช้านะครับผม ตัวนี้นะปั๊มไฮดรอลิกมันนั่นหน่อยนึง เบื้องละทางนะครับผม อือหือ พี่น้องครับ สุดยอดครับ ลมก็เย็นสบายครับพี่น้องครับ เห็นว่าครับผม คุณปูยังไหวนะครับพี่น้องครับผม <laughs> เมื่อเมื่อกี้แท็กมันมันมันหลุดนะครับผมแต่เลยพากันดันใส่แท็กตอนช่วงกัน น้อยนึงนะครับผม โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับผม ครับสวัสดีครับผม